สวัสดีเพื่อนๆ Summoners War นะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูความสามารถของไอ้เจ้าโจ๊กมืดกันนะครับผมซึ่งผมเพิ่งได้มาผมได้มาแล้วแบบว่าโอ้โหดีมากเลยใช้ดีมากเลยนะไปดู skill กัน skill มันนะครับผมเมื่อปลุกนะก็จะได้เป็น skill ใหม่นั่นเองนะก็คือท่า3นะครับผม ท่า3มันก็จะเป็นท่าตีตัวนั่นเองหากคุณถูกโจมตีนะซึ่ง ตรงนี้ผมอ่านไปอ่านมารู้สึกว่าทางคอนโทรลจะเขียนผิดนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะหากคุณถูกโจมตีโดยที่ไม่ใช่การโจมตีสวนกลับจะแก้แค้นโดยสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังโจมตีของตนเองและลด cooldown skill นะเพื่อน แต่ไปใช้จริงๆมันคือเมื่อคุณถูกโจมตีใช่ไหมคุณอ่ะจะสวนกลับนะโจ๊กมืดมันจะสวนกลับแล้วก็รี skill cooldown ของตัวเองนะ1 turn ด้วยนะผมนะคือท่า2นั่นเองนะพูดง่ายๆคือ เมื่อถูกโจมตีมันจะทำการสวนกลับทันทีแล้วก็ลด cooldown ด้วย1 turn เมื่อถูกโจมตี1ตัวนะถ้าถูกโจมตี2ตัวก็ลดอีก1 turn นั่นเองนะครับผม โอเคส่วนท่า ผู้นำนะครับผมผู้นำก็คือท่า leader ติดตัวมันก็คือเพิ่มความแม่นยำใน dungeon นะครับผม 40% นะส่วนที่เด่นมันก็คือท่าวางระเบิดนั่นเองนะเพื่อนๆ ก็จะวางระเบิด monster ทุกตัวนะ2ตานะผมเมื่อใช้ท่านี้มันจะเพิ่มแม่นยำอีก 50% แล้วมันก็จะทำให้เราทำ ADC น้อยนั่นเองนะทำแค่50บวกกับอีกท่าของมันอีกนะ50ก็เป็น 100% แล้วนั่นเองนะเพื่อนๆ ส่วนท่าหนึ่งนะผมก็คือโจมตีใส่ศัตรู1ตัวนะผมก็จะมีโอกาส 70% นะทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้นั่นเองนะผมโอ้โหไคลแม็กซ์มันคือท่าติดตัวกับท่า2นะ ท่าติดตัวมันคือสวนกลับใช่ไหมพอสวนกลับปุ๊บถ้าศัตรูตีเราอย่างเงี้ยมันก็จะลด cooldown ก็ลดท่า2นะมันก็จะวางระเบิดได้รัวๆเลยนะเพื่อนตอนนี้ก็ skill cooldown มันอยู่ที่4 turn นั่นเองนะไปดู stat มันกัน stat มันก็เลือดจะน้อยไปนิดหนึ่งนะผมเป็นสายโจมตีนะ 8,200 นะครับผมส่วน Attack ก็เยอะเลยนะครับผมมา 878 นะส่วน DEX ก็อยู่กลางๆนะ549 ส่วน speed ให้มาเยอะอยู่นะกลางๆก็คือ 103 นะครับผมก็ใส่ rune เป็น Attack กับ crit rate นะเมื่อแต่ว่า speed ผมช้าไปนิดนึงนะถ้าเล่นสายวางระเบิดนะผมแต่ทำไมผมถึงมาใส่ rune แบบนี้ให้ดูเดี๋ยวผมไปให้ดูทีหลังนะ ก็จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ Crit Damage แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์นะ status ที่ได้บวกหลังนะบวกเลือด 7,600 กว่า Attack 2,001 Dex บวก 364 แล้วก็ speed บวก 66 crit rate บวก 92 crit damage 183 นั่นเองนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปให้ดูผมวางระเบิดให้ดูนะ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพชัดนะเดี๋ยวผมจะเอาบิดมองไปล่อธาตุไฟให้ดูนะเพื่อน ว่าการลด cooldown ของมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกัน โอเคบิดมองตีไปก่อนตัวหนึ่งวางระเบิดปุ๊บ มันก็จะเหลือ3 turn ใช่ไหมเพราะถ้า cooldown มัน4 turn นะตอนนี้ ปุ๊บ ไหนเห็นไหมถ้าวางระเบิดมันอยู่3 turn ใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปทำแบบว่า เมื่อถูกโจมตีอ่ะ cooldown มันจะลดนะต่อ1ตัวนะที่โจมตีมันแถมยังทำการสวนกลับด้วยนั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวไปดูกันความสามารถ ที่เด็ดของมันเลยของเจ้าโจ๊กมืด แถมถ้าวางระเบิดมันยังบวกความแม่นยำอีก 50% นะเพื่อนเนี่ยโอ้โหแจ่มมากเลยบางปุ๊บ มันก็จะเหลือ3 turn ใช่ไหมที่ผมทดสอบให้ดูเมื่อกี้ไหนไหมตีเสร็จสวนกลับปุ้ม ตีเสร็จสวนกลับครับผมนี่ตีเสร็จสวนกลับ <laughs> เห็นไหม ได้วางระเบิดอีกแล้วเพื่อน2ลูกนะครับผมโอ้โหดูดิตีอีกปุ้งโอ้โหระเบิดยังไม่ทันระเบิดเลยเก็บ monster ไปได้แล้วนะผมโอ้โหดูตีปุ๊บ เมื่อกี้ skill เหลือ2 turn ใช่ไหมมันก็ได้ skill ไอ้นี่แล้วนะระวางระเบิดเนี่ยข้อดีมันเนี่ยท่าเนี้ยโอ้โหดูดิ ปุ้มตีมาตีสวนกลับเงี้ยโอ้โหผมอยาก ใส่ดูดเลือดว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อนคิดดูนะตีมาตีสวนกลับดูดเลือดมันดูดเลือดเปล่าก็ไม่รู้นะผม ปุ๊บวางระเบิดมาตีมาสิจะได้วางระเบิดอีกทีนึงนะผมเพราะว่าเราเอา monster มาตัวเดียวนะปุ๊บตีสวนกลับเอาสิ ตีสวนกลับ อ้าวเดี๋ยวจะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะโอ้โหระเบิดรัวๆครับปึ้ง2ลูกเอาสิเอาสิ ตายแล้วนะผมเอาสิ เป็น <laughs> ไงเพื่อนเจ๋งไหมโอ้โห ใส่ stun ก็ดีนะแต่ว่า rune stun ผมไม่ถึงคิดดูตีสวนกลับได้ damage ด้วยแล้วก็เกิดติด stun ด้วยแล้วติดห้ามเลือดด้วยนะเพื่อนอยากลองอ่ะอยากลองไอ้นี่ก่อนเพื่อนเดี๋ยวลองไอ้นี่ให้ดูลองดูดเลือดนะถ้าสวนกลับไม่รู้ดูดเลือดแล้วเปล่าผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะผม เอา rune นี้ไปคืนให้กับ โจ๊กอีกตัวหนึ่งของผมก่อนเอาคืนไปขอบใจมากที่ให้ยืมนะเพื่อนโอเค rune DK เนาะ rune DK ไฟผมอยู่ไหนเอ่ย DK ไฟปุ๊บ DK ไฟใส่ดูดเลือดอยู่ขอยืมหน่อยอยากรู้นะผมว่าทำการสวนกลับเนี่ยมันดูดเลือดหรือเปล่านะ ไปตอนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยดู stat หน่อยซิ rune ดูดเลือดผม โอ้บวกเลือด 12,000นะครับผม attack บวก 1,800 กว่านะ DEX 400 กว่า speed บวก 88 crit rate 74 เองนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆมันจะดูดเลือดคืนไหมโหถ้าดูดก็น่าสนใจเลยนะแต่ว่าถ้าเล่นสายดูดเลือด attack ต้องพอเลือดต้องพอไงไม่ให้มันตายเองอ่ะเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ดูดไหมดูดด้วยนะเพื่อนสวนกลับดูดปุ๊บงอเจ๋งไหมปุ๊บงอ <laughs> ปุ๊บโอ้น่าสนใจไหมเพื่อนโอ้สายดูดเลือดครับผมสายดูดเลือดปุ๊บ วางระเบิด ปุ๊บ เอาสิตีสวนกลับดูดเลือดครับผมนี่ไงสวนกลับก็ดูดเลือดแถมยังลด cooldown อีกด้วยดิ น่าสนใจไหมเพื่อนสายนี้สายดูดเลือดโอ้โห เฮ้ยผมเห็นแล้วรู้สึกสนใจเลยอะสายดูดเลือดดูสิ ตีมาสิตีมาสวนอะตีมาสวนเอาสิดูดเลือดด้วยตีมาสวนแถมท่ามันห้ามเลือดด้วยนะท่าหนึ่งอะ ตีมาสวนดูดเลือดเอาสิเอาสิตีข้ามาข้าวางระเบิดได้อีกเอาสิ cooldown ค่ารถ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเอาซิตีมาสวนกลับซึ่งถ้าสวนกลับมัน100%เลยนะเพื่อนข้อดีของมันเลยนะครับผม passive ติดตัวมัน แถมลด cooldown อีกเอาสิ ว้าวดูดเลือดก็น่าสนใจนะเพื่อนๆโอ้โห stun ก็น่าสนใจโอ้โหเป็นตัวที่แบบว่า ใส่ rune แล้วก็ทำ rune ง่ายมากเลยนะแถมถ้าวางระเบิดบวก ACC หรือว่าบวกแม่นยำอีก 50% นั่นเองนะครับผมติดใจ ขอพอก่อนดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาวไปนะเพื่อนโหคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้าโจ๊กมืดคร่าวๆประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้อีกทีหลังนะผมเดี๋ยวรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับตอนนี้ เพื่อนๆมีก็อย่าลืมปั้นนะตัวนี้มันเป็นตัวทีเด็ดนะเพื่อนจริงๆอ่ะถ้าใครมีนะผมอย่าเพิ่งเก็บดองครั้งนั้นรีบเอามาปั้นนะเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่า ตีมาสวนกลับแถมลด cooldown ด้วยนะผมคลิปนี้มาเพียงสั้นๆเท่านี้นะผมเพื่อทำการทำความรู้จักเกี่ยวกับโจ๊กมืด skill มันและความน่าสนใจมันเป็นยังไงมั่งนะเพื่อนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนเลยนะครับ